สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน วันนี้พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งหัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อ บ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะครับเนาะมาคลิปนี่ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายครับผม
จังหวัดขอนแก่น
เปิดราคารถนะเพิ่นว่า เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะครับเนาะจัดให้ครับผม เปิดราคาเลยเนาะครับเนาะ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งหัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ เปิดราคาไว้กับบ่หลายครับผม แปดหมื่นสามพันครับนี่ แปดหมื่นสามพันแม่ลูกลูกแม่ ตัวลูกเพิ่นนั่นพอพันเพิ่นไอ้ลายเด้อครับเด้อ ที่แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าถามหาเนาะครับเนาะ หาให้อีกนี่นะลูกไอ้ลายเพิ่นว่ามาพ่อพอดีเด้อครับเด้อ นี่แหละครับแม่ลูกลูกแม่ เพิ่นนะครับไล่บ่ไล่เพิ่นก็โลดครับ ดาวกระจายเนาะครับเนาะแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวดาวกระจายได้การครับผม คือว่ามองหาลูกไอ้ไล่เนาะครับเนาะ โอกาสดีมาพ่อพอดีครับนี่ อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ่นแหละครับ ไฮ่กับนาก็อยู่น้ำกันเลยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิป นี่มือนี่ครับผม พุ่นครับตัวลูกเพิ่นเบิ่งใกล้ๆจักน้อยครับ พุ่นครับหนังคอหนังท้องเพิ่น หนาย่นย่อนเนาะครับเนาะ ความหนาความย่นความย่อนนี่บ่แพ้เท่าไรครับผม อืมนั่นแหละครับ ความย่นความย่อนของเพิ่น ลูกเพิ่นย่างเดือนที่สองนะครับเด้อ ลูกแรกครับผม แม่นี่เนาะครับเนาะเพิ่งได้ลูกแรกครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลนะครับแนวนี้
แม่แม่นแม่นติดสัตว์เที่ยหนึ่งอะเดะ
แม่มีการติดสัตว์แล้ว
เขาเขาเขาบ่ผสมซื่อ
โอ้ อืมมันลูกเนี้ย
เพราะว่าลูกตัวน้อย
เออแม่นอยู่
ลูกก็ได้สองเดือน
อืม ถ้ารอบที่สองรอบที่สามแห่งติดแห่งติดไว้เอา
มันกลายเดือน
นี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวอยู่นะครับเนาะ
ลูกลูกมันยืนดี ลูกมัน
แม่ลูกลูกแม่แบบนี้ก็ได้การครับผม แม่เพิ่นก็มีอาการติดสัตว์แล้วเนาะครับเนาะรออีกรอบสองรอบด้วยครับเนาะ <coughs> เพราะว่าตัวลูกเพิ่นก็จะได้กินนมเต็มที่เนาะครับเนาะ เออถามว่าไว้ดีถารอบนึงก็ได้ครับผมแต่ว่าผ่านมาแล้วรอบนึงเนาะครับเนาะ
รอบนี้จังเฮ็ดเอา
ยังบ่ทันผสมครับผม
อืม
ถ้ารอบที่สองถ้าอยากสมก็สมได้เนาะครับเนาะคือว่าให้ดีก็รอบที่สามนะครับได้การเลย แต่ว่าขันใจห้อนก็ใส่ได้ครับผม ผสมได้เลยเนาะครับเนาะ ในด้านลูกเพิ่นนี่โอ้ยเหลือกินเหลือใส่ครับผม พอพันไอ้ลายแล้วครับนี่ ราคากับแปดหมื่นสามพันครับผมเปิดไว้เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแหละครับ ภาคอีสานบ้านเฮา ส่งให้สู่หม่องสู่บอนนะครับเด้อ จูงเขาคอกให้อยู่ให้อยู่นะก็ไปส่งหอดให้หอดน้าคนละครับ ในด้านรับประกันกับขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นงัวเทาๆบดๆเนาะครับเนาะ แผ่นหลังเพิ่นแดงครับผม
หยังมันบ่เป็นหยัง
คุณละครับแผ่นหลังเพิ่นแดง ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผมนี่ครับตัวแม่เพิ่น เบิ่งด้านข้างแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ คอเข้าดำจี้มีดำใบหูดำ บือดำแล้วได้ก็ ครบเครื่องเรื่องบดๆเนาะครับแม่เพิ่น ความสูงของแม่เพิ่นนี่ร้อย สี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปเด้อครับเด้อตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ มีแน่นอนครับผมร้อยสี่สิบห้า อ่ะเบิ้งบันไทยเพิ่นจักน้อยวันครับ เอฟ ซี เรียกร้องมานะครับเนาะไทยงัวบ่ไทยดักมันให้เบิ่งจักเทื่อเพิ่นว่า เอาครับ เบิ้งบันไทยเพิ่นบันครับพุ่นนะครับจิมีเพิ่น แดงโอ้ยแดงเพิ่นว่าละ บันไทยเพิ่นแดงนะครับเด้อ จิมีเพิ่นดำนะครับเนาะพุ่นนะครับ ดำมาจากโคนหางเพิ่นพุ่นนะครับมาหอดห้วยนมเลยนะครับเนาะ ในเรื่องบดๆของเพิ่น ที่ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าถามหาหลายๆคนแล้วครับนี่ แบบนี้นะครับเนาะ หาบดบด จิมีเพิ่นดำดำมาหอดห้วยนมผีหน้ามีบ่เพิ่นว่า นี่แหละครับเบิ่งเอาเลยครับมีบ่มีเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับบรรทายลูกเพิ่น แตกต่างจากแม่เลยเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นก็ได้ พอพันไอไลน์เด้อครับเด้อพอพันเพิ่น แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ที่ถามหา ลูกไอไลน์อยู่ ถ้ามี ลงมาให้เบิ่งอีกในเด้อเพิ่นว่าได้การครับผมมาพอพอดีเนาะครับเนาะนี่ นี่เบิ่งมุมไกลจักหน้อยบันครับ ภาพบ่สั่นไหวเนาะครับเนาะบัดนี้ หันสั่นไหว จักหน้อย พุ่นนะครับขาหลังลูกเพิ่นยืนเหยียดตรงดีเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับเหยียดทีรี่พุ่นนะครับ พอพันมาดีแนวนี้กันจังสี่เลยครับผมหัว ขาหลังยืนเหยียดตรงดีเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นยังสดๆที่สำคัญเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลนะครับนี่เพิ่งลูกแรก เนื้อหนังแม่เพิ่นทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นเหลือกินเหลือใส่ครับผม ลึงคอลึงท้องแม่เพิ่นนี่กลมกลืนกันดีนะครับเด้อ พุ่นนะครับหน้าเพิ่นโหนกนูนดีอยู่ คนไทยก็เอิ้นกระบาลนะครับเนาะกระบาลโหนกนูนเพิ่นว่า กระบาลโหนกนูนบั้นท้ายใหญ่ เงาหางใหญ่ อ้าวขี่ข้านอีกละอีสาวนี่ สาวซ้ำน้อย ขี่ข้านอีกแล้วครับ อ่านะครับ โอกาสดีนะครับเนอะเพราะว่าแม่เพิ่นเริ่มมีอาการติดสัดแล้วเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็เริ่มมีอาการติดสัดเทื่อนึงแล้วได้การครับนี่ เอาไปก็ล้อรอบถ้าใจฮ้อนเนาะครับเนาะก็ใส่ได้เลย ลูกเพิ่นได้สองเดือนครับผม นี่แหละครับปีละลูกปีละลูกเนาะครับเนาะ งัวใหญ่ปีละลูกหายากเติบอยู่แล้วครับเด้อ ส่วนมากก็สิสามปีสองโตแล้วครับผม แต่ว่านี่ปีละลูกปีละลูกมาพ่อพอดีครับ โอกาสดีที่แฟนเพจแฟนคลับมองหางัว โค้งสร้างใหญ่ๆลูกปีละโตเนาะครับเนาะมาพ่อพอดี ในด้านจัดส่งก็ฟรีคือเก่าเด้อครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะ เปิดไว้ให้หลายซ้ำไหนล่ะเพิ่นที่ว่า แปดหมื่นสามพันครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นๆส่งนะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้คือเก่าครับผม ในด้านจัดส่งก็รวมพลังหารสองนะครับเด้อภาคอื่นๆเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเลยล่ะครับแม่เพิ่นนี่ ในด้านรับประกันกับขาทกขาถอน หางหมกหางดอกรับประกันให้นะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นลูกไอ้ไล่ซื้อเนาะครับเนาะแต่ว่าหางบ่ดอกนะครับเด้อ ตามสไตล์ลูกไอ้ไล่นะครับผม แฟนเพจแฟนครับที่นิยมชมชอบ ลูกไอ้ไล่อยู่เด้อครับเด้อบ่ควรพลาดครับผม โดนๆสิพ่อเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขึ้นมักอยากได้โทรด่วนครับผม โทรก่อนได้ก่อนโทรด่วนได้ด่วนคือเก่าครับ ในด้านจัดส่งก็ฟรีคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ